สุพรรณบุรี ดินแดนแห่งอารยธรรมบนความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์ ที่ได้มีการสืบทอดประเพณี วิถีวัฒนธรรมและภาษาถิ่น อันเป็นอัตลักษณ์โดดเด่น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชนมาอย่างยาวนาน
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนชาวละว้าบ้านกกเชียงครับ
ชุมชนละว้าบ้านกกเชียง กลุ่มชาติพันธุ์เก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้หุบเขา ที่ได้ตั้งรกรากอยู่ที่ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี มายาวนานกว่า สองร้อย ปี บ้านกกเชียง อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ระยะทางประมาณ ร้อย กิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเชิงเขาการเดินทางเป็นเส้นทางลาดยางไปจนถึงหมู่บ้าน ชุมชนละว้าบ้านกกเชียง ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก มีการทำไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด สับปะรด มันสำปะหลัง และทำนาข้าวดอย หนึ่งปีจะทำได้แค่ครั้งเดียว เพราะต้องรอฤดูฝนเท่านั้น มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า ในสมัยก่อนชาวบ้านละว้าจะนับถือผีแต่เดี๋ยวนี้หันมานับถือศาสนาพุทธ เพราะมีวัดอยู่ในหมู่บ้าน ชาวละว้ามีประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน คือประเพณีการไหว้ผีหมู่บ้าน ถือเป็นประเพณีที่สำคัญที่สุด จัดขึ้นในวันอังคารเดือนหก เป็นการไหว้ผีต่างๆที่ชาวบ้านนับถือ โดยใช้ศาลประจำหมู่บ้านเป็นสถานที่ประกอบพิธี ในวันงานจะมีเจ้าจ้ำหรือร่างทรงเป็นผู้ประกอบพิธี ชาวบ้านแต่ละครอบครัวจะนำไก่ต้มหนึ่งตัวหรือตัวอ้นถ้าหามาได้ และนำเหล้าขาวหนึ่งขวด มาเซ่นไหว้ ถือเป็นงานรวมญาติของชาวละว้าบ้านกกเชียง ด้วยความโดดเด่นของวิถีวัฒนธรรมของชาวละว้าบ้านกกเชียงที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่น มีการทอผ้าพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนละว้าที่น่าสนใจ มีการผลิตสินค้าโอท็อป ตุ๊กตาถักไหมพรม หมวก กระเป๋า และของใช้ต่างๆ เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ชุมชน มีการจัดที่พักแบบโฮมสเตย์เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว และใช้วิถีชีวิตร่วมกับชาวบ้านในชุมชน มีวัดกกเชียงที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่บนเขา ให้เราได้ไปกราบไหว้สักการะบูชา และยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงาม ที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมความงามของธรรมชาติแห่งขุนเขาบ้านกกเชียง อันเป็นมนต์เสน่ห์ของชุมชน ชุมชนละว้า ชุมชนที่มีภาษาพูดเป็นของตนเองที่เรียกว่า ภาษาโอกอง หรือภาษากอง อันเป็นคุณค่ามรดกแห่งภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ของชาติพันธุ์โอกอง บ้านกกเชียง ชุมชนละว้าบ้านกกเชียง กลุ่มชนชาติพันธุ์ที่ควรค่าแก่การร่วมกันอนุรักษ์ สืบสานสืบทอดวิถีชีวิต ประเพณีวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของชุมชนท้องถิ่น ไว้ให้ลูกหลานได้เรียนรู้ และภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเองสืบไป